สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเสี่ยเบิร์ดเพชรบูรณ์วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญต่างประเทศนะ ตัวนี้เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็น 1985 นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นที่เขานิยมกัน แต่จะหายากนิดนึง สังเกตดูด้านหลังนะครับ ที่ผมได้มาก็คือจะเป็นรวงข้าวอย่างนี้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรวงข้าว และขอบเหรียญก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ได้พิมพ์ เป็นชื่อและต่างประเทศ นะครับ ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นชื่อต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษถึงขนาดนั้น นี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ชื่อประเทศมากกว่า ด้านหน้าก็จะเป็น